Breaking ข่าวด่วนวงการวิทยุโทรทัศน์บ้านเรานะผม เมื่อศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ได้พิพากษาจำคุกพิรงรองคณะกรรมการกสทชนะครับผม ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับผมตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นะครับผมทำให้บริษัท True ได้รับความเสียหายนะ คลิปนี้ Presented by ร้าน AOBmobile ถ้าเรื่องมือถือให้เราดูแล ก็เป็นข่าวด่วนข่าวดังข่าวที่น่าจับตานะครับผมในวงการสื่อสารมวลชนวิทยุโทรทัศน์บ้านเรานะผม เพราะวันนี้นะผมเช้าวันที่ หก กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยผม ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะผมได้ อ่านคำพิพากษานะ กรณีที่บริษัท True เนี่ยผมเจ้าของเครือข่าย True แล้วก็แอป True ไอ ดี True Vision นะผม ซึ่งบริษัท True Digital Group จำกัดเนี่ยเป็นโจทก์นะ ฟ้องศาสตราจารย์กิตติคุณพิรงรองรามสูตนะ กรรมการกสทชนะครับผมในความผิดฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยคุณพิรงรองนะผมในฐานะจำเลยนะ ได้ออกหนังสือไปยังผู้รับอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์นะทำให้ผู้ได้รับอนุญาตเข้าใจว่าบริษัท True หรือโจทก์เนี่ยเป็นผู้ทำผิดกฎหมายนะ ซึ่งอาจส่งผลให้ผู้ได้รับอนุญาตอาจจะระงับเนื้อหารายการต่างๆของบริษัท True ครับผมที่ออกอากาศไปนะ ซึ่งมันส่อแสดงเจตนาที่กลั่นแกล้งบริษัท True ให้ได้รับความเสียหายนะ ซึ่งเรื่องของเรื่องน่ะมันก็คือว่าผู้ใช้งาน True ไอ ดี เนี่ยแอปดูคอนเทนต์ออนไลน์ของ True นี่แหละนะครับผมประชาชนอย่างเรานี่แหละ เขาแจ้งนะครับผมร้องเรียนไปยังกสทชว่า ทำไมเอ๊ะเวลาดูไอเนื้อหาใน True ไอ ดี เนี่ยมันชอบมีโฆษณามาแทรกนะผมมันเป็นรายการที่มันเป็นทีวีดิจิตอลนะผมมันเป็นฟรีทีวีดิจิตอลทำไมดูผ่าน True ไอ ดี เนี่ย ทำไมมันถึงมีโฆษณาได้มันมีโฆษณาแทรกได้ยังไงมันถูกหรือผิดอะไรยังไงนะครับผมซึ่งทางคุณพิรงรองรามสูตนะผมซึ่งเป็นคณะกรรมการของกสทชนะผม ก็ได้ทำหนังสือนะครับผมแจ้งไปยังผู้ที่ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรทัศน์นะผมก็คือแจ้งไปยังเจ้าของช่องดังกล่าวนะผมว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะผมซึ่งทำให้บริษัท True นะผมมองว่าการทำแบบนี้นะผม มันเหมือนเป็นการ ใส่ร้ายหรือว่าทำให้ได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียงซึ่งในคดีนี้นะทางศาลได้พิพากษาจำคุกคุณพิรงรองสองปีเนี่ยท่านได้ให้เหตุผลความผิดนี้ว่านะผม การออกอากาศบนแพลตฟอร์ม True ไอ ดี เนี่ยเป็นการออกอากาศผ่านระบบ โอ ที ที นะผมซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข้อกฎหมายใดๆนะผม ที่จะต้องไปขออนุญาตจากกสทชนะผม ซึ่งจะโฆษณาจะทำอะไรเนี่ยมันก็สามารถโฆษณาได้เพราะยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองหรือครอบคลุมนะผมและศาลท่านก็ยังบอกว่าการกระทำของจำเลยหรือคุณพิรงรองเนี่ย ที่จำเลยมีการเร่งรัดนะให้เจ้าหน้าที่กสทชออกหนังสือเป็นทางการนะผมและแจ้งไปยังผู้ประกอบการกิจการโทรทัศน์วิทยุนะครับผม และ มีคำพูดในทำนองว่าตลบหลังหรือว่าการล้มยักษ์นั้นนะผมทำให้เชื่อได้ว่ามีเจตนาที่จะกลั่นแกล้งโจทก์หรือบริษัท True ให้ได้รับความเสียหายนะผม ซึ่งนั่นทำให้ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะผมพิพากษาจำคุกคุณพิรงรองรามสูตรเป็นเวลาสองปีนะผมในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะผมตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดโดยไม่รอลงอาญานะผม ก็เป็นข่าวใหญ่ของวงการวิทยุโทรทัศน์บ้านเราในวันนี้นะครับผม ก็เพิ่งรู้นะครับผมว่า ศาลจะพิพากษาออกมาแบบนี้นะผมก็ ไม่ผิดคาดไปเยอะนะส่วนใหญ่ก็จะนึกว่าคุ้มครองอ่าผู้ร้องเรียนคุ้มครองผู้บริโภคนะผมแต่ก็นี่นะครับผมเป็นเรื่องของกฎหมายที่ยังไม่ครอบคลุมนะผมศาลท่านก็พิจารณาไปตามข้อกฎหมายพิพากษาไปตามข้อกฎหมายนะผมและถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเราก็ต้องไปแก้ที่กฎหมายเนาะอันนี้ก็ เป็นเรื่องเด่นของวันนี้นะผมและถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับขอบคุณครับ